เข้ามาในอุโมงค์ขนม
มันอันกี่บาทไปเช็คก่อน มันอันกี่บาทไปเช็คก่อนมันแพงแล้วนะ
เดินเข้ามากับน้องน้ำนิ่งมาในอุโมงค์ขนม
ทุกคนดูสิเราเจออะไรกัน
เจออะไรล่ะลูก
อยากกินอ่ะ
อยากกินด้วย
น้ำนิ่งอยากได้ของเล่นงอแง
งอแงด้วย
หนูจะเอาอันนี้
เงา
เอาอันนี้จะเอา
อันนี้อยู่ที่ไหนลูกอะ
อยู่ที่เออ
อำเภอ
อำเภอ
อากาศ
อากาศอำนวย
อำนวย
นี่ไงทุกคนน้องอยาก
นี่คืออะไร
ป๊อปอีไฟฟ้าที่เขาจะกดตรงนี้ แล้วก็กดข้างหลังให้มันขึ้นมา มันจะเป็นป๊อป
ตายหรือยังได้หรือยัง
ได้ยังพี่ได้แล้ว
ตายแล้วไปจ่ายตังค์กันเร็ว ไปเลยไปเลย
กัมมี่เหรอเขาเรียกเอากัมมี่เหรอพี่ได้พี่ได้
โอเคไปจ่ายตังค์แล้วเจอกัน ตรงที่ ไปหาหลวงปู่กันต่อนะครับ นี่เราซื้อของไปฝากหลวงปู่กัน ได้มีโอกาสได้มา มันสักทีนึงก็ต้องไป ขอพรจากท่านนะครับ มีขนมหลายอย่างมาก ที่ชลบุรีก็จะ จะคนละราคากันเนาะอยู่นี่ก็จะมีหลากหลายราคา เรา
เราจะเปลี่ยนนะทุกคน
หนูจะเปลี่ยนเป็นอะไรลูก
แม่แม่บอกว่ามันแพง
อืม เอาวางไว้วางไว้ ของขนมเยอะมากเลยเนาะ
อุ้ยกล่องซูม
อืมเอานี่เหรอ เอา
กี่บาทอ่ะ หนูขอเล่นด้วยได้ไหม
ไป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 เล่นด้วยกันไป
เดี๋ยวพี่นิวกินกับหนูด้วยอ่ะ
ไป
กล่องซูม
ไปจ่ายตังค์กันเลยครับว่าเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่
กี่บาท วาง พี่นิวกินกับหนูแล้วหนู
อันนี้กี่บาท
เล่นกับพี่นิวห้าสิบห้าสิบ
ไปรอข้างนอกเลยทีนี้ อ่ะพ่อก็ไปรอข้างนอกให้แม่จ่ายตังค์นะ
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเลยนะ
ไปไปใส่รองเท้าเลยไปไป
อ้าวรองเท้าหนู
อ่าเรียบร้อยมาจ่ายตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ